สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้มีคลิป การหรือการวิจารณ์วิจัย เวฟ100ครับจอดนาน พอดีลูกค้าเอามาให้เช็คดูครับผม พอลงมาปั๊บผมก็ก่อนอื่นผมก็เติมลมก่อนครับเพราะว่าลมมันยางมันอ่อน ไม่มีลมมันจอดนาน ผมก็เลย เข็นออกมาตั้งขาคู่ตามที่ตรงที่เห็นเนี่ยครับแล้วก็สตาร์ทดูก่อนเลยครับก่อนอื่น กำลังอัดครับ ก็ กำลังอัดไม่มีครับสตาร์ทง่ายก็คือ ไก่ขึ้นเหยียบก็ไหลก็ลงแล้วครับก็แปลว่ากำลังอัดไม่มีก็ต้องรื้อครับผมนี่ตอนนี้กำลังรื้อครับ กำลังอัดไม่มียังไงก็ไม่ติดครับ ก็เลย ต้องถอดเสื้อสูบฝาสูบดูครับว่าเราต้องฟิตตรงไหนมั่งต้องทำอะไรมั่งที่มัน สึกหรอไปครับเพราะรถมันนานแล้วครับก็ดูสภาพครับ ขอเชิญรับชมครับผม ก็รื้อออกมาเสร็จแล้วครับแล้วก็จะมาวิเคราะห์อาการ ว่ามันเป็นอะไรมั่งครับต้องซ่อมอะไรมั่ง ก่อนอื่นเลยครับนี่ลูกสูบครับติดครับ มีรอยติดเยอะแล้วก็แหวนก็ตายครับ ถึงไม่มีกำลังอัดไงครับแล้วก็ อาการแบบนี้ก็ต้องคว้านลูกสูบครับต้องเอาลูกสูบไปคว้านใหม่ แล้วก็วาล์วครับ นี่คือวาล์ว เราก็มาเช็คดูว่าวาล์วมันรั่วหรือเปล่า วิธีการเช็ควาล์วรั่วก็คือ เช็คง่ายๆครับไม่ยากครับเดี๋ยวทำให้ดูครับผม หลายคนก็อาจจะรู้แล้วแต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับก็ ทำให้คนที่ยังไม่รู้มาดูครับผม ใครที่อยากรู้อะไรก็ สามารถที่จะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมหรือว่า จะทักมาทางแชท Facebook โดยตรงก็ได้ครับสมชัยเลสซิ่งครับ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้ครับผมทุกวันนี้ก็ตอบแทบทุกวันครับ ผมจะตอบคอมเมนต์ ใต้คลิปเนี่ย ก่อนนอนครับแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ตอบครับ ก็ตอบให้ทุกคนครับ ถ้ารู้จริงนะครับถ้ารู้ไม่จริงก็ขอโทษด้วยครับเพราะบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ไปทุกอย่างครับ บางอย่างก็ไม่เคยสัมผัสเหมือนกันครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะรู้ไปหมดทุกอย่าง จะเก่งทุกอย่าง ตอนนี้ก็ล้างก่อนครับ ล้างฝาสูบก่อน ฝาสูบก็เนี่ยวาล์วไอดีก็รู้สึกว่าจะจมครับ ก็ต้องรื้อออกมาดูว่ามันยังเหลือบ่ามาวาล์วมันยังเหลืออยู่เยอะไหมแต่ตามที่มองแล้วก็คือจมครับ น่าจะได้เจียบ่าครับ เปลี่ยนวาล์วเจียบ่าใหม่ถ้าบ่ามันลึกมากแล้วก็ต้องตีบ่าวาล์วครับ อาการก็ค่อนข้างจะหนักเอาการครับผมไม่รู้ว่าดูก่อนว่าวาล์วรั่วเปล่าครับ วาล์วรั่วไหมก็คือเอา น้ำมันเทลงไปเลยครับ ในช่อง ID ครับ นี่คือ ID ก่อน ID ไม่รั่วครับ คราวนี้เราก็ไม่ดูไอเสียครับ ว่าไอเสียรั่วไหม ไอเสียก็ไม่รั่วครับเพราะว่าถ้ารั่วเนี่ยมันก็น้ำมันก็จะซึมออกมาครับทำให้เห็นเลยครับ ก็ดูวิธีการดูง่ายๆครับ คราวนี้ก็จะ รื้อวาล์วออกมาดูครับลูกสูบก็ ยังไงก็ได้คว้านแน่นอนครับ ต้องคว้านครับไม่คว้านก็ไม่ดีครับ ควันสตาร์ทขึ้นควันแล้วก็ไม่นานก็หัวเทียนบอดครับ คราวนี้ก็จะรื้อ วาล์ว หรือ ฝาสูบมาดูครับว่าวาล์วเป็นยังไงมั่งครับ แต่ตามที่ดูแล้วก็ วาล์วไอดีก็น่าจะจมครับผม คราวนี้ก็จะ ถอดวาล์วครับผม วิธีการถอดวาล์วก็ไม่ยากครับ ทำแบบนี้ครับบล็อกหัวเทียนหรือว่าลูกบล็อกครับ ข้อหน่อยระวังมันก็ดูว่า จะเด็นกระเด็นไปไหนครับนี่นะครับเล็บวาล์ว แล้วก็เบาเอาก็ได้เดี๋ยวมันกระเด็นไกลเดี๋ยวหาไม่เจอ ไอเสียออกไปไอดีออกไปแล้วก็ไอเสียครับ ครับนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเช็คดูวาล์วครับ มาดูวาล์วแล้วก็บ่าวาล์วครับ ดูครับเขอมากครับ รถจอดนานครับ รถเครื่องมันหลวมแล้วก็จอดนานครับ ตามที่ดูครับไอเสียเนี่ย เราขูดทำความสะอาดแล้วก็บดวาล์วน่าจะได้ครับบ่าวาล์วก็ยังโอเคครับ ไอเสียพอได้ครับ มาดูไอดีครับ ไอดีวาล์วนี่บ่าจะหลุดแล้วครับ หนึ่งจะหลุดแล้ว วาล์วจะหลุดแล้วดูบ่าวาล์วครับ บ่าวาล์วก็ ลึกครับ แต่ว่า ตามที่ดูแล้วอาการแบบนี้ ประมาณนี้เกียร์บ่าได้ครับ เปลี่ยนวาล์วใหม่ แล้วก็บ่าก็แค่เกียร์ครับไม่ต้องไปตีบ่าวาล์วใหม่ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้ดีเหมือนกันเหมือนใหม่ครับ สรุปแล้วก็คือรถคันนี้ก็ ต้องหนึ่งคว้านลูกสูบใหม่ สอง เปลี่ยนวาล์วไอดีครับ เปลี่ยนวาล์วไอดีถึงจะดีนะครับ ถ้าจะทำให้พอขี่ได้ก็ขี่ได้แต่มันไม่ดีครับ ถ้าจะให้ดีต้อง เปลี่ยนวาล์วไอดีเจียบ่า วาล์วไอเสียทำความสะอาดบดก็น่าจะได้ครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลก้านวาล์วครับ ซีลก้านวาล์วทำความสะอาดครับทำความสะอาดที่อยู่ใน port ไอเสียนะครับ ล้างออกไอเสียเนี่ยทำความสะอาดมัน เพราะมันมีเขม่าเยอะครับ แล้วก็ เราก็เช็คดูด้วยครับ ถ้าจะทำให้ดีให้สมบูรณ์สุด เราก็เช็คดู cam ด้วยครับ cam หรือว่าแกนราวลิ้นครับว่า มันสึกไหมครับ มันสึกหรอหรือเปล่า ก็อันนี้ก็ ดีครับ ไม่สึกครับ ใช้ได้ครับ ดูกระเดื่องวาล์วครับ กระเดื่องกดวาล์วครับ ใช้ได้ครับ ยังดีๆอยู่เลย รูปไม่สะดุดครับ ใช้ได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ แต่ที่ต้องเปลี่ยนก็คือ ตัวนี้เป็น ยางกลิ้งโซ่ครับ คือสึกไปเยอะครับ ต้องเปลี่ยนครับ แล้วก็จะมียาง
กิ่งยาง
กดโซ่ครับ ที่อยู่ฝั่งนะครับ อยู่ตรง ที่โซ่เราลิ้นอยู่ครับ นะครับ มันจะมียางกดโซ่อยู่ต้องถอด ฝั่งก้านไฟครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ถอดครับผมต้องยังไงก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนแต่ยางกลิ้งยางกดเราไม่เปลี่ยน มันก็จะทำให้ไม่สมบูรณ์ครับ ก็สรุปที่เห็นนะครับผมที่ ทำให้ดูครับผมหรือให้ดูก็คือ ขวานลูกสูบครับ ยางกดยางกลิ้งโซ่ราวลิ้นไม่หย่อนครับ เพราะว่าตามที่ตอนถอดมันยังตึงอยู่ครับ ยางกดยางกลิ้ง เปลี่ยนวาล์วไอดีเจียบา วาล์วไอเสียก็ ทำความสะอาดบดวาล์วใหม่ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วน เรื่องเครื่องยนต์หรืออย่างอื่นก็คือเครื่องยนต์เนี่ยคือผ่านไปแล้ว แต่ว่า เรื่องคาบูก็ทีหลังครับ เราทำตัวให้มัน โอเคก่อนครับทำเครื่องให้มันโอเคก่อน แล้ว คาบูหรือว่าอะไร ก็มาเช็คอีกทีครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เช็คครับผม นี่ครับคาบูก็น่าจะใช้ได้ครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ก็ฝาก ติดตามรถคันนี้ด้วยครับผม คลิปต่อๆไปอาจจะเป็นคลิปนี้ครับ หรือว่า อาจจะนานหน่อยแต่ก็จะลงครับผม จะลงให้ดูครับว่าตอนทำเสร็จแล้วมันเป็นยังไงครับการ มันใช้งานการใช้งาน ตอนสตาร์ทแล้วมันจะเป็นยังไงครับผม แต่ที่ตอนแรกที่ไม่สตาร์ทก็คือมันสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ มันพังครับ มันไม่ไหวแล้ว มันแย่ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปการประกอบ ให้ดูครับผมว่าวิธีประกอบครับผมอย่างละเอียดครับ ก็คือถ้าใครมีความรู้หน่อยก็สามารถที่จะทำตามได้เลยครับ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็อย่างที่บอกไปครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าตอบได้ก็จะ ถ้ารู้จริงครับ ก็จะตอบให้ ทุกคนได้ FC ทุกคนได้รับรู้ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ